สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกบอกได้คำเดียวว่าคุ้มสุดๆ แต่คนที่ซื้อป้ายแดงมาต้องน้ำตาไหลพรากเพราะตอนเป็นป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองบอกเลยครับ ขายแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของเดิมแต่งทรงลงล้อยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม รถที่คุณอยู่กับผมวันนี้จะเป็น Toyota Camry สองจุดสี่ Hybrid ดี วี ดี รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ เลขไมล์เยอะหน่อยครับ สองแสน กว่ากิโล ก็ตกใช้มาปีละหมื่นถึง สองหมื่น กิโลเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมว่าคันนี้มีออปชั่นอะไร เจ้าของเดิมทำอะไรมาให้บ้าง ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาเริ่มต้นชมรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยก็รถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ ก็รถวิ่งมาเยอะแล้วแหละก็มีคราบสะเก็ดหินอะไรบ้างนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมครับ เปิดเครื่องยนต์ขึ้นมาดูกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะมีโช้คค้ำยันนะครับในสไตล์ของ Toyota Camry นะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแม่เจ้า ถือว่าแรงนะครับ พละกำลังให้มาเยอะมากๆเลยนะครับคันนี้ ถัดมาดูกันต่อนะครับ ล้อนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อมาให้เป็นล้อขอบ สิบแปด ลาย Wide Spoke ของ เอช อาร์ อี ซีรีส์ยางจะเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ หนึ่งแปด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ซื้อไปใช้ต่อได้ยาวๆครับ นี่นะครับแบตไฮบริดด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นปรับและพับไฟฟ้า คันนี้ถ้าล็อกรถพับออโต้ให้ด้วยนะครับ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อมครับ ม่านกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยจาก Toyota นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีประโยชน์เยอะนะ จอดรถตากแดด หรือว่าฝ้าขึ้นแง้มกระจกได้นะครับผมด้ามจับประตูเป็นโครเมียมนะครับผม อันนี้เป็น Smart Keyless Entry ด้วย ก็คือสามารถล็อกนะครับ และปลดล็อกนะครับที่ด้ามจับประตูได้เลยนะครับ อันนี้ที่ล็อกไม่ได้เพราะกุญแจอยู่ในรถนะครับ ขออนุญาต เอาใหม่สมมุติลงจากรถนะครับกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ล็อกรถครับ หนึ่งปิดคือล็อกครับกระจกมองข้างพับให้เดินมาถึงรถครับ นี่นะสมมุติกุญแจอยู่ในกระเป๋าของพะรุงพะรังเอามือไปจับด้ามจับประตูครับ สองปิดคือปลดล็อกสะดวกมากๆนะครับคุณผู้ชมมาถัดมาดูต่อท้ายรถครับ ทางด้านท้ายรถครับดูดีมากๆนะครับอ่ะมาดูกันนี่นะครับไฟท้ายเขาจะมีสีแบบออกฟ้าๆนะครับบ่งบอกว่า Toyota คันนี้เป็นรถยนต์ไฮบริดนั่นเองไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมโลโก้นะครับ Hybrid Synergy Drive นะครับทางด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหลังให้มาด้วยแล้วก็เจ้าของเดิมติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มให้มานะครับเขาใส่จอ Android กลางรถมาให้ด้วยจอใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมผมเปิดฝาท้ายให้ดูครับ ฝาท้ายนะครับก็เปิดขึ้นมาแล้ว ช่องเก็บของเนี่ย ใช้คำว่ากว้างแล้วกันลึกไม่มากเพราะว่ามันจะมีส่วนที่มันจะวางแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้นะครับที่มันนูนๆขึ้นมานะครับด้านล่างก็มีอุปกรณ์แม่แรงเปลี่ยนยางยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมแล้วก็มีนี่ที่บังสัมภาระทางด้านท้ายนะเรียกว่าตะข่ายกันของแล้วกันกันแบบวางอยู่แล้วของมันถลายออกมาเนาะเขาก็ใส่มาให้พร้อมนะครับผมอ่ะถัดมาเดี๋ยวผมพาไปชมภายในตัวรถตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าสภาพค่อนข้างจะดีนะถึงแม้ว่าปีจะลึกหน่อยแต่สภาพโดยรวมโอเคมากๆนะครับพื้นที่ในห้องโดยสารก็เหลือนะครับอย่าง Headroom ก็หนึ่งกำปั้นนะครับ segment ของรถก็เป็น D segment นะครับเพราะฉะนั้นมันก็กว้างใหญ่ตามสไตล์ของ segment รถครับมาดูกันคอนโซลนะครับเป็น soft นะครับลื่นๆเลยนะครับมีตัดลายไม้นะครับ มีเก๊ะเก็บของหน้ารถใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้มาด้วยนะครับแล้วก็มี ยู เอส บี มาด้วยนะ เบาะเป็นเบาะหนังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับก็ด้านข้างของเบาะตัวนี้จะมีตัวปรับไฟฟ้านะในกรณีที่เอ่อสมมุติลูกนั่งอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับเราอยากปรับให้เขาถ้าเราจะเอื้อมไปอย่างเงี้ยมันอันตรายเนาะขับรถใช่ก็ขับรถอยู่แล้วก็ปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับสะดวกดีมากๆไม่ต้องเอื้อมนะครับบางทีชุดที่ใส่อยู่อาจจะฟิตก็ได้เอื้อมไม่ถนัดก็ปรับตรงนี้ก็ง่ายดีครับแต่ฝั่งคนขับจะพิเศษหน่อยนะครับมี lumbar support หรือว่าปุ่มดันหลังแล้วก็อันนี้สามารถ memory ได้สองตำแหน่งด้วยนะครับสะดวกมากๆนะรวมถึงตัวเบาะเห็นไหมมีรูระบายอากาศตรงนี้ มีพัดลมเป่าเบาะด้วยนะครับลมเย็นนะครับเพราะฉะนั้นขับเดินทางไกลๆเนี่ยสบายนะ ต้องลองมานั่งผมบอกเลยว่ามัน feel ดีมากๆเวลามีลมมาจากใต้เบาะนะครับ อ่ะเจ้าของเดิมเปลี่ยนหน้าจอมาให้นะครับ ก็เป็นจอ Android เนาะใช้งานง่ายเพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงผลกล้องมองหลังจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับแอร์เป็น Dual Zone แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาออกจากกันมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้มาครบเลยมีระบบออโต้ด้วยมีช่องวางแก้วนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ขับง่ายนะมีเกียร์ B เกียร์ B ก็คือ Engine Brake นะครับเวลาไปขับลงทางเนินทางชันนะครับให้รถคำนวณให้ก็สะดวกมันจะเหยียบเหยียบปล่อยๆนะครับไม่ใช่เหยียบค้างนะเดี๋ยวเบรกร้อน ตรงนี้เจ้าของเดิมไปติด ยู เอส บี สองช่องมาให้นะครับก็สะดวกดีทุกวันนี้ถ้ามีช่อง ยู เอส บี ก็มีแค่สายเสียบได้เลยนะครับพนักวางแขนตรงกลางนะครับสภาพสวยงามนะครับ เปิดขึ้นมานะครับก็เป็นสอง step นะครับแล้วก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ กระจกนะครับเป็นออโต้ทุกบานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะแล้วก็เป็นพับออโต้ด้วยแล้วแต่สะดวกแล้วกันก็กดเป็นออโต้ก็สะดวกดีนะครับกระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้ให้มาด้วยพวงมาลัยเป็น multifunction ครับควบคุมวิทยุได้นะครับเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดนะครับทางด้านขวาก็ควบคุมแอร์นะครับสะดวกมากๆนะคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่มลดอุณหภูมิกดปุ่มออโต้ได้แล้วก็มีปุ่ม display นะดูภายในหน้าปัดนะดูค่าต่างๆดูกิโลดูอัตราบริโภคน้ำมันนะครับหลังพวงมาลัยมีระบบ Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติให้มา ฟังก์ชันเขาจัดเต็มมากๆนะฮะถัดมาเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะแถวหลังให้ดูดีกว่าตามผมมาครับ มาครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งเบาะแถวหลังให้ดูครับ Camry สมกับเป็น Camry จริงๆนะ ก็คือพื้นที่มันเหลือๆเลยนอนสบายนั่งสบาย Camry นี่นั่งสบายทุกรุ่นจริงๆนะครับมีม่านข้างมีม่านหลังให้มาพร้อมมีแอร์หลังให้มาพร้อมด้วย safety belt ให้มาสามตำแหน่งนะครับมีพนักวางแขนตรงกลางให้มาพร้อมมีที่วางแก้ว ตรงนี้ก็สามารถเปิดเพื่อเอื้อมไปเอาของทางด้านท้ายรถได้นะครับสะดวกสุดๆอะ แต่ข้อเสียก็มีนะสมมติซื้อทุเรียนมาแล้วเอาทุเรียนไปไว้หลังรถกลิ่นมันอาจจะรั่วได้นะคุณผู้ชมก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนเออนี่เคยเห็นไหม ด้านข้างตรงนี้ รถในสมัยก่อนอ่ะ เขาไม่ได้รณรงค์เรื่องสูบบุหรี่เนาะแม้กระทั่งในร้านอาหารนะตอนหลังเขามารณรงค์แล้วในรถก็เลย ทิ้ง option นี้ไปก็คือ option ไอ้ที่เขี่ยบุหรี่ภายในรถนะครับจริงๆไปดูเลยนะดูในรถกลิ่นมันฝังช่องแอร์เดี๋ยวแอร์ตันเสียตังค์อีกครับ ถัดมาไปทดลองขับ Camry คันนี้กันครับตามผมมา มาครับไปทดลองขับกันก่อนอื่นให้ดูกล้องมองหลังนะฮะ จอใหญ่นะครับกล้องมองหลังชัดเจนนะครับต่อไปก็เดินหน้านะครับ ไปครับ มามาไปลองกันนะฮะ อุ้ย รถไฟฟ้าแท็กซี่ เห็นเขาบอกค่าเช่าวันหนึ่งเกือบพันกันนะหรือพันกว่าผมไม่แน่ใจนะ ไปครับออกถนนครับ อัตราเร่งใช้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม พอนะเก้าสิบเดี๋ยวขึ้นเนินคอสะพานกันนะครับ ช่วงล่างนุ่มมากคุณผู้ชม โหช่วงล่างดี Camry ก็คือ Camry เอางี้ดีกว่านิยามง่ายๆเลย ไม่รู้จะอธิบายยังไง Camry คือ Camry ครับ นุ่มกว้างนั่งสบาย นะครับ แล้วก็คันนี้ผมลืมบอกนะคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งนะครับผมยังมีอยู่เจ้าของเดิมต่อประกันชั้นหนึ่งทุกปีนะครับ คุ้มนะ ได้ไปก็คุ้มแล้วแค่ประกันชั้นหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ ฟิลดีนะภายในตัวรถค่อนข้างจะเงียบเลยล่ะ โดยรวมก็สมบูรณ์ดีนะครับคันนี้ฟิลที่ขับ อัตราเร่งมันเลย สนุกขับสนุก เป็นรถที่ขับสนุกเลย อ่ะลองคอสะพานใหม่ นุ่มมากๆนะครับ ขับทุกวันได้นะ โอ้ เปิดไฟเลี้ยวก่อน พละกำลังเหลือๆนะครับเดินทางไกล หรือว่าใช้ทุกวันเนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกหนึ่งทีแล้วกันสมบูรณ์ทุกอย่างครับตามผมมาครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า Toyota Camry คันนี้ต้องบอกเลยครับใหญ่กว้างขวางขับดีขับสนุกนะครับและถ้าใครอยากทดลองขับเจ้า Camry คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับหารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ